สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะจะมีอยู่ สอง สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงนะคะ ส่วนสาขา สอง จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางนะคะ เบอร์โทรติดต่อกุ้งนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ และเบอร์สาขาลำปางนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวนะคะ หลังคารถไถสินค้าขายดีอันดับหนึ่ง ในแอป ลาซาด้า เลยนะคะ ตอนนี้ยอดขายเป็นพันชิ้นแล้วนะคะ ขายดีมากๆ กุ้งก็เลยจะพาลูกค้ามารีวิวว่าสินค้านี้ดียังไง ทำไมถึงขายดีติดอันดับหนึ่งใน ลาซาด้า กันนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปรีวิวนะคะ กุ้งรบกวนลูกค้านะคะ ขอกำลังใจในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งนะคะ แล้วก็ทางร้านพูนเสมอนะคะ มีอีกหนึ่งช่องทางการติดตามแล้วนะคะ เอ่อ TikTok นะคะชื่อช่องรถไถมือสองพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะสำหรับลูกค้าท่านใด เอฟ ซี ท่านใดนะคะ เล่น TikTok ก็รบกวนนะคะ ช่วยให้กำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะสำหรับช่อง TikTok นะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นโฉมหน้าของสินค้าขายดีอันดับหนึ่งในแอปพลิเคชัน ลาซาด้า นะคะ เป็นสินค้าจากทางร้านพูนเสมอนะคะ เป็นหลังคารถไถซึ่ง เป็นวัสดุ ที่ทำจากตัวไฟเบอร์นะคะ ตอนนี้เรามีทำเพียงแค่ สอง รุ่นนะคะ เป็นรถของคูโบต้านะคะ รุ่น L นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ สอง รุ่น รุ่นใบแรกนี้จะใช้กับรุ่น L สามสิบสี่ กับ สี่สิบห้า นะคะ ลูกค้า ซึ่ง L สามสิบสี่ สี่สิบห้า เนี่ยจะใช้แบบเดียวกัน ซึ่งลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ pattern ของเขานะคะ กุ้งเอาตัวอย่างนะคะของของแท้เลยจากโรงงานไปสร้างแม่พิมพ์ เพราะฉะนั้นตรงรุ่นตรงรูน็อตไม่ต้องขยับเลยนะคะ เพราะที่ร้านใช้อยู่นะคะ แล้วดูสิสีสวยสีสันสวยงามเงาแวบเลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านเพิ่มความเงาโดยการ ฉีดพ่น พี ยู เข้าไปด้วยนะคะ ทั้งความเงาความแข็งแรงเพิ่มเข้าไปนะคะ ความสวยส่วนความหนาไม่ต้องพูดถึงนะคะ ตอนนี้เพิ่มความหนาไปแล้วนะคะ ซึ่งความหนาเนี่ยหนาของหนากว่า ของโรงงานหนากว่าของโรงงานที่ออกมาจาก หลังคานี้มาจากโรงงานเลยนะคะ หนากว่าแน่นอนนะคะ กุ้งเคยทำคลิปรีวิวแล้ว เปรียบเทียบของร้านพูนเสมอกับ ของแท้นะคะ ซึ่งของเราหนากว่าหรือเทียบเท่าแต่ไม่มีบางกว่าแน่นอน แต่ว่าวัสดุของเรานะคะเป็นสินเป็นวัสดุอย่างดีไฟเบอร์ไม่กรอบแตกง่ายนะคะ ซึ่งของแท้จะเป็นตัวพลาสติกนะคะ มันก็เลยจะกรอบแตกง่ายนะคะ และของเราเงาแวบสวยงานได้มาตรฐานนะคะ เป็นงานไฟเบอร์ ซึ่งตอนนี้มี สอง รุ่นเป็นของคูโบต้านะคะ เรายังไม่ได้จัดทำ รุ่นอื่นนะคะ ยี่ห้ออื่นนะคะ แล้วก็รุ่น เอ็ม ยังไม่มีเลย เดี๋ยวตอนนี้ทำสองรุ่นก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีการพัฒนา นะคะ ตัวเม็ดสีให้มันมีความเงาสวย แล้วก็อัด พี ยู เข้าไปเพิ่มนะคะ เรามีการพัฒนาตัวหลังคาให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ความหนาเพิ่มยิ่งขึ้น แต่ราคาถูกกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้กุ้งอ่ะ ทำยอดขายได้สูงขายดีมากๆได้เป็นพันชิ้นเลยเมื่อปีที่แล้วต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความสนับสนุนเรานะคะกุ้งก็เลยได้ราคาที่ถูกลงเพราะว่าซื้อวัสดุถูกลงราคาก็เลยสามารถถูกลงได้นะคะกุ้งก็ไปปรับลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางเอ่อ ลาซาด้า ได้เลยเดี๋ยวกุ้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะมีเก็บเงินปลายทางนะคะค่าขนส่งบวกบวกเพิ่มอีกแค่ร้อยกว่าบาทนะคะลูกค้าลูกค้าแบบได้ไปแล้วที่สำคัญนะคะตรงรูนะคะลูกค้าหลายท่านโทรมาสอบถามกุ้งว่า กังวลเรื่องรูน็อตตรงหรือเปล่าเพราะเคยซื้อไปแล้ว สำหรับของร้านอื่นรูต้องขยับต้องแปลงต้องเจาะรูใหม่แต่สำหรับร้านกุ้งนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์ไม่ต้องปรับรูตรงทุกรูนะคะลูกค้าเพราะว่าร้านเราใช้สินค้าตัวนี้อยู่นะคะรถไถร้านเราใช้ตัวนี้ด้วยนะคะสวยมากเลยนะคะความหนาก็เป็นรุ่นปรับความหนาพิเศษแล้วนะคะ ทั้งปรับความหนาทั้งทั้งฉีดพ่น พี พี เอ่อตัว พี ยู เพิ่มความสวยงามและความแข็งแรงให้สินค้ามีความแข็งมากยิ่งขึ้นแต่ราคาถูกลงนะคะเพราะว่ากุ้ง มียอดสั่งซื้อที่เพิ่มมากขึ้นมากๆกุ้งก็เลยสามารถทำราคาถูกลงได้เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะลูกค้าสนใจนะคะสามารถ สั่งซื้อได้เลยนะคะวันนี้นะคะที่แอพ ลาซาด้า นะคะลูกค้าส่วนใครสนใจราคาส่งนะคะก็โทรมาเลยนะคะศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ กุ้งสามารถทำราคาส่งให้ได้แล้วนะคะตอนนี้แล้วก็ดีลกับขนส่งเรียบร้อยแล้วนะคะมีช่องทางการจัดส่งสะดวกง่ายนะคะลูกค้า ใครอยากได้ราคาส่งเอาไปขายหน้าร้านตัวเองนะคะหรือร้านร้านรถไถ ที่เอาไปปรับสภาพเหมือนพูนเสมอนะคะสามารถสั่งซื้อร้านเราได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับหลังคานะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ กุ้งก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปเรานะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ